ติดตามความรู้รีวิว ดี ไอ วาย ดีๆ ได้ที่ กลุ่ม Facebook Yaris ativ Society
วันนี้เราจะพามาดูการยกแม่แรงใน Yaris ativ สองพันยี่สิบสาม หรือ All New Yaris ativ นะครับผมจุดยกแม่แรงว่าจะเป็นตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูก่อนอื่นนะครับใน Yaris ativ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับมันจะไม่มีแม่แรงมาให้นะครับเราจะต้องหาซื้อมาเก็บไว้เองนะครับก็จะมีในวิดีโอสาธิตจะมี สอง แบบนะครับคือแบบแรกตรงนี้นะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวเล็กนี่นะครับมันจะรับน้ำหนักได้ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับแล้วก็จะมีตัวหมุนให้ยึดติดมาเลยนะครับแล้วก็มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับผมก็เลยเลือกเก็บไว้ในรถนะครับส่วนอีกหนึ่งแบบนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนทั่วไปนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ยาวๆนะครับก็สามารถเก็บไว้ในกล่องเก็บของได้นะครับตัวนี้ก็จะมี รับน้ำหนักได้ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูทั้งสองตัวเลยนะครับ ซึ่งเรามาดูตัวนี้กันก่อนเห็นไหมครับตัวนี้มันจะมีช่องไว้แบบนี้นะครับเพื่อที่เวลาเรายกขึ้นนะครับมันจะได้ไม่โยกนะครับเป็นการล็อกแม่แรงไว้กับรถ จะไม่ทำให้เกิดแม่แรงลูดหรือล้มนะครับและเกิดอันตรายได้นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะไปดูว่าไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันจะไปใส่ตรงไหนนะครับนะส่วนตัวเล็กนี่ก็ลักษณะเดียวกันนะครับเนี่ยมันก็จะมีร่องแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูการสาธิตนะครับว่าทั้งสองตัวเนี่ยจะใช้ตรงจุดไหนและยกขึ้นอย่างไรนะครับผม ทีนี้เรามาดูจุดของรถนะครับที่เราจะใช้แม่แรงเนี่ยเป็นตัวยกนะครับบริเวณด้านหน้านะครับเห็นไหมครับก้มไปตรงบริเวณใต้ประตูนะครับมันจะมีคีบอยู่นะครับบริเวณนี้นะครับเป็นคีบตรงนี้นะครับถ้าเราจะยกด้านหน้านะครับเราก็ยกบริเวณนี้ใกล้ๆกับตัวล้อนิดหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เราก็จะไปดูจุดตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือมันจะเป็นครีบเหมือนกันเห็นไหมครับนะตรงนี้จะสามารถรับน้ำหนักได้นะครับถ้าด้านหลังก็บริเวณนี้ทั้งซ้ายและขวาด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับเป็นจุด เหมือนกันนะครับผม บริเวณที่เราจะตั้งแม่แรงนะครับในรถบางรุ่นเนี่ยมันจะมีการเสริมแผ่นเหล็กนะครับให้หนาขึ้นนะครับเพื่อจะเป็นจุดยกได้นะครับแต่ในรุ่น Yaris ativ เนี่ยมัน ไม่มีจุด ตัวเหล็กเสริมนะครับแต่เราก็สามารถยกได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานแล้วก็จุดที่จะยกนะครับผมจะทดสอบด้วยตัวเล็กก่อนนะครับนะวิธีการก็ตาม คลิปเลยนะครับ เมื่อเราวางจุดได้ที่แล้วนะครับเราก็ค่อยๆหมุนมันนะครับรถก็จะค่อยๆขยับขึ้นไปแล้วนะครับตามคลิปวิดีโอนะครับผม จะเห็นว่าขนาดแม่แรงที่รับน้ำหนักได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมก็สามารถใช้งานได้นะครับยกขึ้นนะครับก็สามารถเปลี่ยนยางอะไหล่ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวใหญ่ตัวนี้นะครับนะก่อนการใช้งานก็หมุนขึ้นไปสักนิดนึงนะครับแล้วก็เอาเข้าจุดนะครับแล้วก็จะมีนะเหล็กแบบนี้นะครับเอาไว้หมุนนะครับแล้วก็เล็งหาตำแหน่งให้ดีนะครับให้เข้าล็อกนะครับพอเมื่อมันเข้าล็อกมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม เห็นไหมครับมันก็จะยึดเข้าล็อกนะครับก็เป็นการ safe ไปในตัวไม่ให้ ตัวขาตั้งนะครับหรือตัวแม่แรงเนี่ยมันล้มได้นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ตัวหมุนยกแม่แรงขึ้นแม่แรงลงได้เรียบร้อยนะครับก็สามารถเปลี่ยนยางอะไหล่ได้แล้วนะครับนะข้างหลังก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับนี่อันนี้คือจุดนะครับที่เราสามารถใช้แม่แรงยกได้ในรถยนต์นะครับ ส่วนจุดเก็บแม่แรงนะครับก็จะเป็นลักษณะดังรูปนะครับทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ก็สามารถใส่ตรงจุดนี้ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ
Yaris ativ Society.